สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะมาพบกันอีกที่ห้องเรียนออนไลน์ระดับอนุบาล 2 วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวครูอิ๋มนะคะจะให้เด็กๆนะคะไปเรียน การทบทวนเติมตัวเลขนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆไปทบทวนการเขียนตัวเลขนะคะ0นะคะ0ถึง9ค่ะเด็กๆไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
เส้นโค้งไปทางซ้าย แล้วลากขึ้นวนทางขวาขึ้นมาที่จุดเดิม เลข1ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงลงมา เลข2ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวาลากลงมาทางซ้ายแล้วขีดไปทางขวา เลข3ลากเส้นโค้งไปทางขวา ขยักตรงกลางแล้วลากโค้งไปทางซ้าย เลข4ลากเส้นเฉียงไปทางซ้ายแล้วลากไปทางขวาแล้วลากเส้นตรงลงมา เลข5ลากเส้นตรงไปทางซ้ายแล้วลากตรงลงมาแล้ววาดเส้นโค้งให้ห่างไปทางซ้าย เลข6ลากเส้นโค้งจากขวาไปซ้ายแล้วลากโค้งวนเข้าตรงกลาง เลข7ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากลงไปทางซ้าย เลข8ลากเส้นโค้งด้านซ้ายแล้วลากเส้นโค้งลงไปทางขวา ลากวนทางซ้ายแล้ววนกลับขึ้นมาด้านบนที่จุดเดิม เลข9ลากเส้นโค้งไปทางซ้ายวนกลับมาทางขวาแล้วลากหางลงไปด้านล่างทางซ้าย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เรามีสมุดนะคะ สมุดที่ ครูหยิบให้ไปจะเป็นวิชาเลขนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะให้เด็กๆนะคะเขียนตัวเลขนะคะ0ถึง5แล้วก็ โยงภาพนะคะไปหาตัวเลขด้วยนะคะ ทีนี้ ตอนนี้นะคะครูอิดจะ มีรูปภาพนะคะมาให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนี่แหละค่ะ นะคะแล้วเด็กๆเห็นรูปภาพแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆเห็นภาพไหมคะมาเติมตัวเลขกันเลยนะคะ เอาดูนะคะมีแมวสีเทาสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวเห็นไหมคะ ให้เด็กๆนะคะนับจำนวนแมวสีเทาอะค่ะแล้วใส่ตัวเลขในช่องว่างสี่เหลี่ยมเลยนะคะเด็กๆลองนับสิคะได้เท่าไหร่ หมดเวลาครูเฉลยนะคะได้เท่ากับ4ทำได้ไหมคะ ข้อต่อไปนะคะให้เด็กนะคะให้เด็กๆนับแมวสีน้ำตาลมีกี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะ2ตัวค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะมานับแมวสีขาวเด็กๆนับแมวสีขาวนะคะว่ามีกี่ตัวค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ3ตัว อันนี้ช่วงสุดท้ายครูอิดก็จะให้เด็กๆนะคะ มาวาดภาพนะคะเท่ากับจำนวนเลขนะคะ วาดภาพเลข1นะคะเลข1ก็วาด เอารูปอะไรก็ได้รูปง่ายๆเลยรูปวงกลมรูปเป็นรูปวงกลมเลยก็คือรูปส้มนะคะเด็กๆวาดวงกลมกันได้หรือยังคะ ครูอิดว่าวาดได้แล้วแน่ๆเลยนะคะวาดเป็นส้มนะคะ1ผล ค่ะ ได้ไหมคะ ต่อไปเลข2เลข2เด็กๆก็วาดส้ม2ผลค่ะ วาดได้ไหมคะ วาดเป็นวงกลมก่อนแล้วก็เติมก้านมันนะคะแล้วก็เติมใบนะคะ ต่อไปเลข3เลข3เด็กๆก็วาดส้ม3ผลค่ะ วาดเป็นวงกลมนะคะถ้าเด็กๆวาดวงกลมเก่งแล้วนะคะจะวาดส้มออกมาสวยด้วยนะคะ ต่อไปเลข4ค่ะ เลข4เด็กๆก็วาดเป็นรูปส้ม4ผลค่ะ ได้ไหมคะต่อไปเลข5เลข5เด็กๆก็วาดส้ม5ผลนะคะ เสร็จแล้วนะคะเลข1ถึง5เด็กๆวาดภาพเท่ากับจำนวนเลขนะคะถ้าเด็กๆนะคะ วาดรูปวงกลมได้เก่งแล้วใครที่คิดว่าตัวเองวาดรูปอื่นได้สามารถเปลี่ยนเป็นรูปอื่นได้เลยนะคะอย่างเช่นสามเหลี่ยม หรือรูปหัวใจ นะคะหรือรูปไข่ก็ได้นะคะ แต่วาดให้เท่ากับจำนวนเลขค่ะ ค่ะวันนี้ครูอิฐก็มีการบ้านนะคะ ที่ให้เด็กๆทำในสมุดก็จะเป็นให้เด็กๆนะคะ เติมภาพเท่ากับจำนวนเลขนะคะ ค่ะ แล้วก็ ยังมี นับภาพนะคะนับภาพแล้วเติมตัวเลขตามจำนวนภาพนะคะ ก็เด็กๆทำในสมุดนะคะที่ เตรียมไว้ให้นะคะ ค่ะ สำหรับการทบทวนนะคะการทบทวนตัวเลขวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะแล้ว พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ